ปี้น้องจาวไทยจาวเหนือได้กึ๊ดจ้วยเหลือเปื้อนพ้องสุขสันต์ ปลูกผักสวนครัวกิ๋นกั๋น อิ่มต๊องกู้วันฮู้ตันบ่รอ บะเขือ บะแตง บะฟัก ปลูกพืชปลูกผัก ปลูกรักกับ พช. ดอกสลิดก่ำลังออกจ้อ เปื้อนบ้านมาขอมากปอแบ่งปัน ปลูกแล้วได้
ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อำเภอแม่ใจนะครับ คือส่วนราชการ อันนี้ ณ ที่ว่าการอำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยานะครับ เฮามานะครับ จ้วยกั๋นปลูกผัก มี 10 ชนิดด้วยกั๋น มีตึงพริก มีตึงมะเขือ มีตึงสมุนไพร หอมด่วน ผักเผ็ด ไว้เหมือนแม่มือแดงนี่นะครับ มีทุกอย่างนะครับ โดยเฮารณรงค์ในพื้นที่มาแล้วนะครับ ทุกบ้านทุกครัวเรือนมาแล้ว วันนี้เฮามาเยียะหื้อผ่อนะครับ อำเภอแม่ใจมีรัก ปลูกผักแบ่งปันนะครับ ต่อไปพอมันเจริญงอกงามแล้ว เฮาก็จะดูแลส่วนราชการในที่ว่าการนะครับ ใผอยากกิ๋นอะหยังก็มาเด็ด เอาไปต้ม ไปกิ๋น ไปแก๋งได้นะครับ หรือปี้น้องประชาชนมาติดต่องานราชการ โอ้ หันมันงาม ก็จะเอาไปกิ๋นข้าวน้ำจ้ำข้าวแลงก็ได้นะครับ เพราะว่าเราปลูกผักแบ่งปันนะครับ เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนนะครับ ส่วนราชการทุกภาคีเครือข่ายในพื้นที่แม่ใจนะครับ ช่วยกันนะครับ เพราะเฮาจะหื้อคนแม่ใจมีรักแล้วปลูกผักแบ่งปัน ขอบพระคุณทุกท่านครับ
ใหญ่ขึ้น ปลูกผักไว้กิ๋นเมินเมิน หมู่เฮาขอเจิญมาฮ่วมสานฝัน พัฒนาคือสร้างสรรค์ ปลูกรักสัมพันธ์ฮักกั๋นยินดี